ใส่สายซะใหญ่เลย หนึ่ง ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาวันนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับ สบายสบายสไตล์ของ ช่อง Fishing by Style ดับเบิลยู เอส ครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ จะมา test รอกส่งลูกค้าเหมือนเดิมครับ ตัวเดิมครับ ยอดนิยม Shimano tr สองร้อย จี ครับ ตัวนี้ ใส่แขนแต่งอย่างหล่อมาเหมือนกันเลยกับ อี พี ที่แล้วครับ แต่คนละตัวครับตัวนี้ คือตอนมานี่สภาพนี้ โอ้โห ฟู่เต็ม spool เลยเละเลยครับ เพื่อนๆ <laughs> ผมต้องตัดสายทิ้งเลยครับ อันนี้คือสาย ลูกค้าไม่ได้หามาให้ อันนี้เป็นสายผม อ่าใส่ให้ลูกค้าไปเลยครับ คงคงให้ไปเลย เพราะว่ามันมีแค่นี้ สายนี้เป็นของจินดามณีครับ สายยี่สิบปอนด์ ใส่ คือมันเหลืออยู่ประมาณร้อยสี่สิบเมตรนะครับ คือมันใส่รอก spinning ได้ตัวหนึ่ง เบอร์สี่พันนะ ใส่ใส่ได้ตัวหนึ่ง spinning เป็นสายใหม่เลยครับ จินดามณี ก็ลื่นดีเหนียวใช้ได้ ความลื่นก็ใช้ได้ครับ คือ ให้ลูกค้าไปเลย ไม่ไหวเมื่อย ก็ก็กลับไปกลับมาไม่ไหว ตัวนี้ ตอนมานี้รู้สึกว่าเบรกจะจับด้วย เบรกจับตัวด้วย แต่ตอนนี้ปกติละ คลายเบรก ปกติละ ปกติละครับ จริงๆไม่ไม่ได้อ่าซ่อมให้นะ แต่ว่าไหนๆมันได้ถอดแล้วผมก็หยอดน้ำมันทาจาระบีให้ลูกค้าเป็นปกติอยู่แล้ว ก็ ที่มันใส่ให้ ใส่ test ให้ได้ไม่เต็ม spool เพราะว่าสายผมมีแค่นี้ เหลือแค่นี้ คือเหลือแค่ใส่ spinning ได้ตัวเดียวนั่นแหละ ผมก็เลยเอามาใส่ test ให้ลูกค้า เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะตีง่ายหน่อย แต่ที่ ที่จะทำคลิปให้คุณลูกค้าดูต้องขออนุญาตด้วยนะครับ คือคอน spool เนี่ย ไม่เกี่ยวเลย ตัวนี้ ผมปรับหน่วงไฟฟ้าเอหน่วงแม่เหล็กแรงสูงอย่างเดียวอ่ะฟังคอน spool ได้ครับ ผมไม่ได้ปรับเนี่ยเสียงก็แก๊กก็แก๊ก เนี่ยคือผมปรับ คอน spool นี้ปรับหลวมสุดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา test ตีดู แต่ยังไงมันก็ตีง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าสายสายไม่เต็ม spool แล้วอะ แต่ มันก็ต้อง test ให้ลูกค้าดูเพื่อความมั่นใจ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องแพนตอนที่สายมันวิ่งออกเลยนะ แล้วนู่นผมจะตีไปนู่นศาลานู่นประมาณร้อยร้อยเมตรอ่ะ อ่ะซูมซูมให้ลูกค้าดูหน่อยศาลา เออ ประมาณร้อยร้อยเมตรร้อยสิบเมตร ประมาณนั้นแหละ อ่ะนู่น นี่หยุดก่อนนะครับ เกือบหมดหลอดครับดู นี่เกือบหมดหลอดนี่ดูดูความลื่นมัน ยังลื่นปกตินะครับ เกือบหมดหลอด มันประมาณร้อยสี่สิบเมตรนี่น่าจะเหลืออยู่ประมาณสี่สิบเมตรละก็ประมาณร้อยเมตรแล้วตอนนี้ ก็เมื่อยแล้วครับเพื่อน ตอนมานี่คือเขาคงเขาควายเนี่ยตัวเกียร์สูงเกียร์สายนี่ไม่ไม่มีจาระบีไม่มีน้ำมันหยอดเลยครับ มันลักษณะเหมือนว่าลูกค้าตีฟู่แล้วเอาสายออกไม่ได้ด้วยเพราะว่าสายจมคล้ายๆกับตอนตอนกอ กอเรียงสายอ่ะ อัดสายไม่แน่น พอสายไม่แน่นพอก็จะเกิดปัญหาเวลา เวลาฟู่หรือเวลาปลาใหญ่ๆกินอ่ะสายสายมักจะจมครับยิ่งลูกค้าลองสปูลด้วย พี อี ไว้ด้วยตัวเนี้ย จะมีสาย พี อี ลองลองสปูลไว้ด้วย ไม่ มันไม่ใช่ที่เห็นว่าสายประมาณเนี้ยร้อยสี่สิบเมตรไม่ใช่นะครับตัวเนี้ยถ้าสายประมาณเนี้ยถ้าใส่เต็มเนี่ยมันเกือบห้าร้อยเมตรนะครับเนี่ย ผมใส่ได้เยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบ ทีนี้จะตีไกลไปปล่อยปล่อยให้ตกเลยครับดูให้สายให้สปูลฟรี วิ่งเลย ดูความลื่นของมัน อ่ะนี่ อันนี้ไม่ใช่ฟู่นะครับผมปล่อยเลยปล่อยฟรีวิ่งเลย ไม่มีฟู่ครับ ยิ่งสายน้อยแบบนี้ยิ่งไม่มีฟู่ รับประกันได้เลยไม่มีฟู่ อันนี้คือถ้าตีถ้า ค่อมหัวถ้าอันนี้ปกติถ้าถ้า รอกที่ตียากๆจริงจะตีไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันจะ ฟู่ง่าย สำหรับเพื่อนๆคนไหน ที่ว่าชื่นชอบ ตกปลาเหมือนกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับเพื่อนๆ หรือคนไหนที่สนใจอยากจะ โมติดหลวงแม่ติดหน่วงแม่เหล็ก แบบนี้เพราะว่าตัวเนี้ยปัญหาของมันคือเขาควายตรงเนี้ย มันชอบติดสายเวลาตีอ่ะใส่ใส่สายเยอะๆแล้วตีออกไปนะมันชอบติดสายเพราะว่าตัวเกียร์สายเนี่ยเขาจะชิดกับสปูล ชิดมาก คือตีแรงๆอ่ะ สายจะเกิดการดีดตัวออกมาพอดีดตัวออกมาหน่อยมันจะมาเกี่ยวตัวเกียร์สายทันทีทันทีเลยตัวนี้ เป็นเฉพาะรุ่นนี้ครับ ก็เลยเกิดปัญหาแต่ทีเนี้ยรุ่นนี้ ข้อดีของมันคือ ราคาไม่แรง แล้วก็ ทนถึกอึด เฟืองก็สแตนเลสด้วยแถมยังเป็นยี่ห้อชิมาโน่ด้วยก็เลยเป็นที่ครองใจ ตลาด อ่ะต่อไปผมจะตี ตีไงดีให้เพื่อนๆดูว่ามันไม่ฟู่ตีมันเหยื่อปลอมเลยอ่ะผมจะตีเหมือนเหยื่อปลอมเลยดูนะ เนี่ยผมจะตีงี้เลย เดี๋ยวขอเก็บสายหน่อยเพราะว่าตะกั่วหนัก ตีงี้เลย เนี่ยครับไม่มีฟู่ <laughs> ตีมันเหยื่อปลอมเลย อันนี้สายตกนะ สายตกไม่ไม่ได้หยุด ไม่มีฟู่ ยิ่งสายน้อยเท่าไหร่มันก็ยิ่งไม่ฟู่ครับ แต่การที่จะตีไกลขึ้นอ่ะมันจะมันจะ ได้ระยะใกล้กว่าสายเยอะ ถ้าสายเยอะสายเต็มสปูลอ่ะ การออกของสายอ่ะ หนึ่งรอบสปูลอ่ะมันก็จะ ไกลไกลกว่า ที่ว่าสายน้อยๆ สายน้อยๆอาจจะประมาณหมุน หมุนรอบครึ่งอ่ะถึงจะเท่ากับ อ้าว ตายละติดอะไรต้องใช้ติดปลาแล้วมั้ง เพราะว่าคลองที่นี่มัน มีแต่ปลาใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับเนี่ย เพื่อนๆเราให้ติดปลาแล้วเนี่ย <laughs> ติดปลานี่มันไรเกิดเลยครับเพื่อน เพราะว่านี่มันตะกั่วเปล่าไม่มีเบ็ด ไม่มีขอเบ็ดเลย <laughs> โอ้ไปได้อะไรมา ดูสิ โอ้โหปลาถุงครับ อือหือ ยังเกี่ยวมาได้ ผมจะให้ดูความลื่นของมันครับเพื่อนอ่ะ เนี่ยผมจะตีข้ามฝั่งไม่ไม่ต้องข้ามฝั่งครับเดี๋ยวมันจะไปติดสายไฟ ผมจะดูว่าผมแค่เหวี่ยงเบาๆเนี่ยเหวี่ยงเนี้ยเบาๆ นะเพื่อนดูซูมซูมเพื่อนดูดิเห็นไหม ถึงฝั่งพอดีเลย ถ้าเพื่อนๆจะตีแค่สี่สิบเมตรอ่ะไม่ต้องออกแรงเลยครับตัวนี้ สี่สิบห้าสิบเมตรเนี่ยไม่ต้องออกแรงเลยแต่ถ้าเป็น spinning อ่ะต้องออกแรงหน่อยครับเพราะว่าการออก การพุ่งออกของสาย spinning กับ bait มันพุ่งออกไม่เหมือนกัน ยิ่ง สายยิ่งใหญ่เท่าไหร่ spinning ยิ่งตีไม่ออกครับเพราะว่าความแข็งตัวของสายมันจะ มันจะออกเป็นวงกลมเงี้ยมันพุ่งออก spool ออกเป็นวงกลมเงี้ยแล้วมันจะมาปะทะไกด์ ปะทะไกด์แล้วมันก็ เหมือนเหมือนทำให้มันทื่อลงอ่ะ เหยื่อมันก็เลยไปได้ไม่ไกลแต่ถ้าเป็นสายพวกสายนิ่มๆมันก็จะตีไกลหน่อยพวกสาย พี อี พวกอะไรเงี้ย spinning ก็ตีได้ไกลหน่อยเพราะว่า พอเป็นสาย พี อี ปุ๊บน้ำหนักสายของมันเบา แล้วแรงปะทะที่ไกลมันก็จะลดลง แต่ถ้าเป็น bait เนี่ย ให้สังเกตดู คันของ bait ครับเพื่อน ไกไม่ตรงด้วยเสียบไม่ตรง เนี่ย มันจะรูเล็ก เพราะว่า สายของ bait เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแกว่งไปเงี้ย อันนี้จะมีมีแกว่งซ้ายแกว่งขวาบ้างก็เพราะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่มีตัวเกี่ยสาย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เขาตกปลาใหญ่ๆกันจริงๆอ่ะเขา ถึงไม่ค่อยใช้เบสที่ว่ามีตัวเกี่ยสายตัวเลียงสายอะเพื่อน เพราะว่าตัวนั้นมันจะเป็นปัญหาเวลาปลาใหญ่ๆกินจริงๆมันจะกระชากออกเร็วมากพอออกเร็วมากปุ๊บ ก็อย่างที่บอกครับ มันเหมือนกับสายออกไม่ทันมันก็จะฟู่ พอเกิดอาการฟู่ปุ๊บมันก็เหมือนกับเราไม่ได้เปิดหน้ารอกอะ รอกมันติดปุ๊บก็ตกน้ำเลย เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ค่อยใช้กัน ถ้าตกปลาใหญ่จริงแนะนำว่า ความเหมาะสมจะอยู่ที่ ที่รุ่นที่ไม่มีตัวเกียเกียร์สายครับ ให้สังเกตดูพวกล็อกจิกครับยังไม่มีเกียร์สายส่วนมาก ส่วนมากตัวเกียร์สาย จะมีน้อย ไม่ฟู่ครับเพื่อน อ่าเดี๋ยว slow slow ให้ดูอีกรอบอ่ะเดี๋ยวจะปล่อยสายยาวหน่อยเดี๋ยวจะตีนู่นศาลาเนาะ อ่ะเดี๋ยวกล้องมามา จับตรง spool ให้ลูกค้าอีกตัว อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจติดหน่วงแม่เหล็ก เพราะว่าตียากหรือซื้อไปแล้ว ตีไม่เป็นมือใหม่ จะตียากมากตัวนี้หรือหรือไม่บางทีมือเก่าก็อยากทำระยะไกลๆจริงๆมันก็ทำยากครับตัวนี้ไม่ไม่ใช่ว่ามือเก่าตีเก่งแล้วตี ตีไม่ฟู่เลยไม่มีครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ผมก็ตีฟู่เหมือนกัน รอกปกติอะแต่แต่ผมก็ใช้เบสอะตลอดผมตีมาทุกรุ่นเหมือนกัน แต่รอกผมอะผมติดหน่วงแม่เหล็กหมดไม่ใช่ว่าผมตีไม่ได้นะผมก็ตีได้ครับเพื่อน แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าบางทีอะ เข้าบ่ออะ บ่อใหญ่ๆกว้างๆอะอย่าไปอัดบึกเออปลาบึกมันขึ้นอยู่กลางเงี้ย เออทำไงว่าจะตีไปถึง พอปั้นเหยื่อดีๆแล้วซัดเต็มแรงโอ้โห เหยื่อกระจายครับเพื่อนดาวกระจายอายเขาชิบหายเลย <laughs> ผมจำเป็นต้องติดหน่วงแม่เหล็กอันนี้จะปล่อยสายยาวหน่อย อ่ะ เดี๋ยวสโลดูภาพช้าๆ อ่า ไม่มีฟู่ครับอันนี้ผมหยุดไว้ ถ้าไม่หยุดสปูลมันลื่นนะครับมันก็จะวิ่งเลยไป ดูกอครับเมื่อย กอจนเมื่อย ตัวนี้เป็น อี พี สองนะครับรอกคนละตัวแต่ว่าแขนโมมาตัวเดียวกันเลยเนี่ยโอมาโต้รุ่นเดียวกันเลยกับ อ่า อี พี แรกอะ รอกก็รุ่นเดียวกันเลยครับ สองร้อย จี รุ่นเดียวกัน ตัวนี้แหละคือตัวปัญหายอดนิยมแต่ตัวนี้จะจะเก่า เก่ากว่าตัวตัวที่แล้วนะครับ คืออันนี้ผมทำให้เสร็จน็อตเนิร์ดพวกนี้ผมก็ใส่จาระบีให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับเผื่อบางทีเพื่อนๆไปตกน้ำเค็มมาตกทะเลตกอะไรเงี้ย พอเวลาจะถอดล้างถอดอะไรเนี่ยมันช่วยได้เยอะครับ ถ้าเราไม่ทาจาระบีเลยเนี่ยบางทีมันจะขัดไม่ออก ต่อให้เป็นหัวหัวน็อตสเตนเลส steel มัน ไม่ขึ้นสนิมแต่มันก็จะเป็นขี้เกลือเพื่อน ความเค็มของเกลือมันก็จะเป็นขี้เกลือ พอเป็นขี้เกลือ มันก็จะถอดน็อตไม่ออก ถอดไม่ออกแล้วทำไงอ่ะใช้เครื่องช่วย ประแจพิเศษ ทีนี้หัวน็อตก็อาจจะเป็นรอย ข้อเสียของมัน อันไหนที่เรา safe ได้ ป้องกันได้ แล้วก็ควร ควร save มันไว้ครับเพื่อน เอาละ ปิดแล้ว สายนี้ก็ คงจะให้ลูกค้าไปเลยครับ ให้เพื่อนๆนักตกปลาด้วยกันที่ชอบตกปลาด้วยกันนะผมให้ไปเลยเพราะว่า ผมคงไม่ถอดแล้วผมขี้เกียจกอเมื่อย <laughs> อันนี้เป็นสายใหม่นะครับเพื่อน สายยี่สิบปอนด์สำหรับตกตก แม่น้ำตกธรรมชาติยี่สิบปอนด์ก็เหลือเฟือแล้วครับเนี่ยของจินดามณี ส่วนคันที่เอามา test วันนี้ก็ บาวนิ่งนะครับบาวนิ่งอ่ามารีนพาร์ค บาวนิ่งมารีนพาร์คครับ weight สิบห้าสามสิบ ถ้าพูดถึงบาวนิ่งก็ action ก็ใช้ได้ครับแต่ว่า ถ้าจะตีเหยื่อหนักๆจริงๆอ่ะ เหยื่อหนักๆและตีไกลๆจริงๆแนะนำให้ใช้ คันสิบฟุตครับตัวตัวนี้สั้นครับเจ็ดฟุต ตัวตัวนี้คันสั้นที่ตีตีให้ดูนี่คือคันสั้นครับมันก็เลยทำระยะได้อยู่ประมาณร้อยเมตรร้อยกว่าเมตรหน่อยๆเอ่อ แนะนำให้ใช้พวก คันโอคุมาอาโซเรสหรือไม่ก็ทัวร์นาเมนต์ weight ยี่สิบสี่สิบ พวกนั้นจะจะ รองรับเหยื่อน้ำหนักได้ได้มากกว่านี้หน่อย แล้วก็ action การดีดเหยื่อหนักอ่ะจะดีกว่า ดีกว่าสิบห้าสามสิบครับเพื่อน อ่ะ ไหนๆก็ test ให้ดูแล้ว test ดูให้ให้ดูหลายๆท่าอาติ ผมจะตีแบบนี้นะครับเขาเรียกอะไรอ่ะ back kick <laughs> back kick ตีหลังมือ อ่ะไม่มีฟู่ <laughs> ถ้าจริงๆแล้วอ่ะ หยดน้ำอ่ะตีเหยื่อปลอมยังฟู่นะครับถ้าคนไม่เก่งจริงอ่ะ อันนี้คือ ทำให้ดูว่ามันมัน แทบจะไม่ฟู่เลยครับที่ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยคือทำให้ดูให้ให้เห็น แต่จริงๆเขาไม่ได้ตีกันแบบนี้รอกเบสแต่ที่ทำให้ดูเนี่ยคือพยายามทำให้ดูว่าท่าไหนที่มันฟู่อ่ะ มันฟู่ได้ง่ายอ่ะผมพยายามทำให้ดู ถ้าท่า basic ที่เขาเขาตีกันน่ะรอกเบสอ่ะเขาจะตีกันแบบนี้ท่า basic นี้เขาก็จะวางกันแบบนี้แล้วเขาก็จะเหวี่ยงออกไป เหวี่ยงออกไป เป็นวงสวิงตัดลมอ่ะ เขาเรียกตีตัดลมแบบเนี้ยมันจะตัดลมได้ดี ท่านี้มันจะไม่ฟู่อยู่แล้วเพื่อนตียังไงก็ไม่ฟู่แนะนำว่าเพื่อนคนไหนที่หัดตีใหม่ๆให้ให้หัดตีท่านี้มันจะไม่ฟู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย แล้วก็ทำระยะได้ไกลนี่ก็ประมาณเจ็ดสิบเมตรแล้วเนี่ยแค่แค่ทำให้ดูเบาๆเนี่ย มันไม่ฟู่ครับอันนี้คือท่าง่ายตีไงก็ไม่ฟู่รอกไม่ได้โมมันยังไม่ฟู่เลยติดปลาอีกแล้วครับเพื่อน คลองนี้ปลาเยอะครับเพื่อน แต่ผมไม่มีเวลาตก เพราะว่า ถ้าตกมันก็กินอ่ะผมก็เลยไม่ตก <laughs> ตกก็ปล่อยตกก็ปล่อยอะไรเงี้ย อ่าสงสัยจะหลุด เบ็ดง้าง <laughs> ล้อเล่นครับเพื่อนสนุกสนุก จริงๆมันไม่มีตะขอเบ็ดครับมันมีแต่ตะกั่วมาเทส ให้เพื่อนๆดูเฉยๆเอาเป็นว่า ถ้าชอบก็ให้กดติดตาม Fishing by Style ดับเบิลยู เอส ไว้นะครับช่องนี้ สาระอันไหนที่ใคร มีปัญหาอยากรู้อยากเห็นอะไรก็เม้นถามกันได้ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบ ถ้าคนอื่นรู้หรือเพื่อนๆนักตกปลาคนไหนรู้ก็มาช่วยตอบช่วยแชร์ประสบการณ์กัน แต่ถ้าอยากโมก็ ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ได้ตลอด อ่ะตีอย่างนี้เลย นี่เป็นไง นี่ถ้าเป็น spinning นี่ กว้างสุดแรงแล้วครับเนี่ย สี่สิบเมตร แต่สำหรับตัวนี้ พอมาติดตั้งหน่วงแม่เหล็กแล้วเนี่ยสบายสบายครับมันจะลื่นเดี๋ยวผมจะให้ดูความลื่นของมัน มันลื่นเหมือนเดิมปกติ คือคอน spool ตอนนี้ผมผมไม่ได้ปรับเลยครับ ที่บอกไม่ได้ปรับนี่คือมันยังสามารถแกว่งได้อยู่เลยครับเนี่ย เนี่ยฟังเสียง ยังแกว่งได้อยู่เลยนะพันสปูล อ่ะผมจะให้ดูความลื่นของมัน ดูนะ ดูสปูลครับเพื่อน ความลื่นของมัน นะนะฟู่เลยนะ แต่ที่มันไม่ฟู่เพราะว่าหน่วงแม่เหล็กมันทำงาน เวลาสปูลมันหมุนเร็วๆอ่ะมันจะเกิดไฟฟ้าสถิต พอเกิดไฟฟ้าสถิตเกิดแรงเหนี่ยวนำของสนามแม่เหล็ก มันทำให้สปูลเนี่ย เหมือนต้องชะลอตัวลง เกิดความหนืด แต่พอสปูลเข้ามาในในรอบช้า หน่วงแม่เหล็ก มันก็เหมือนไม่ทำงานอ่ะมันก็ค่อยๆคลายตัวออกไป มันถึงเกิดความลื่นปกติ อ่ะ คลิปนี้ก็ คงแค่นี้ครับเพื่อน อ่าหวังว่า คุณลูกค้าคงจะเอาไปใช้ให้สนุกและเพลิดเพลินกับการตกปลา ต่อไป ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ครับเราจะมาแกะกล่อง อ่าทำ สินสินค้าให้ลูกค้าครับ ก่อนอื่นขออนุญาต อัดวิดีโอตอนตอนแกะกล่องแกะกล่องนะครับที่ลูกค้าส่งมา ดูว่า ตอนมามันเป็นลักษณะไหน ขออนุญาตนะครับเพราะว่ามันต้อง เซฟทั้งลูกค้าทั้งคนทำด้วยครับ เพื่อป้องกันการเสียหาย เพราะบางทีมันมันไม่ได้เสียจากลูกค้าหรอกบางทีอาจจะ มีการชำรุดจากการขนส่งอะไรประมาณนี้ ก็เลยจำเป็นต้อง อัดวิดีโอไว้ เนี่ยลูกค้าติดมาแน่นหนาเลยเนี่ย แกะไม่ออก อืม มีแค่นี้นะครับมีเฉพาะรอก ลูกค้าพันมาแน่นหนาเลย แกะไม่ออก <laughs> เหนียวมาก เหนียวจริง ขออนุญาตตัดเลย อ่านี่นะครับสภาพนี้ จะดูหัวน็อตครับ ก็จะมีรอยไขบ้างแต่ก็ไม่ไม่เสียหายมาก แต่ปกติ ผมจะไม่ไม่ไม่มายุ่งฝั่งนี้นะครับ ผมจะไม่มาทำฝั่งนี้ไม่มายุ่ง เพราะผมจะติดหน่วงแม่เหล็กให้ผมจะถอดฝั่งนี้ สาย ใส่สายซะใหญ่เลย มันฟู่นะครับเนี่ย แก้ไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ฟู่ธรรมดาสายจม สายจม งานใหญ่ สงสัยต้องถอด คือผมจะถอดฝั่งนี้นะครับ ส่วนอื่น ผมจะใช้หัวแบนนะครับถอด เพื่อลดอ่ารอย ของหัวน็อต ผมจะไม่ใช้หัวแฉก เพราะว่าหัวแฉกมันมีสิทธิ์รูดได้ครับถ้าถ้าเกิดน็อตขันแน่นมันก็จะรูดได้ หรือไม่บางทีก็ไปไปเล่นน้ำเค็มน้ำอะไรมาเงี้ยไม่ไม่ไม่ ทาจระบีมันก็จะ ขันไม่ออกได้มันจะฝืด ผมจะใช้หัวหัวแบนนำร่องก่อน มันจะไม่เป็นรอยครับ และที่เหลือ ถึงจะใช้ หัวแฉก ที่ผมทำแบบนี้เพื่อว่า เพื่อที่จะไม่ทำให้หัวน็อตของของลูกค้าเสียหาย หรือเป็นรอยครับผมจำเป็นต้องทำแบบนี้ เขาว่าจาระบี จาระบีแห้ง เละตุ้มเป๊ะเลยครับ จะออกไงเนี่ย งานใหญ่เลยเนี่ยลูกค้าทำไว้เนี่ย สงสัยต้องตัดนะครับแบบนี้ เพราะว่ามันแน่นไปแล้วอะ อาการเกินเยียวยา ครับเป็นว่าโอเค ต้องตัดครับ แค่นี้ก่อนครับ